มีข่าวคุณกิติพงศ์ กิตยาลักษณ์ ลาออกจาก บอร์ด ตรวจสอบ ของปตท.ครับ มีผลตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายน ข่าวเรื่องคุณกิติพงศ์ ลาออกนี้ ท่านอาจจะไม่รู้จักว่าใครคือคุณกิติพงศ์คุณกิติพงศ์เป็นใครเดี๋ยวผมจะแจแจกแจงให้ท่านทราบ แล้ว จากสิ่งที่สถานการณ์ทางการเมืองกำลังปั่นป่วน เกิดปัญหาวิกฤตที่ประยุทธ์แก้ปัญหาเรื่องโควิดไม่ได้ปัญหาเรื่องวัคซีน ชาวบ้านก็เดือดร้อนบาดเจ็บล้มตายจากโรคโควิดและแพ้วัคซีน ไม่เว้นแต่ละวัน ผมว่าในทางวังก็รู้เรื่องนี้แต่ว่า ต้องการจะเก็บไอ้ยุทธเอาไว้ใช้ไอ้ยุทธมันก็เอาใจเต็มที่เนี่ยนะครับ แต่อาจจะมีตัวตัวออกทางอื่นอีก ถามว่าทำไมถึงจะมีตัวออกทางอื่นอีก ตรงนี้แหละครับที่ผมสรุปแล้วในหัวข้อแรกว่า อำนาจกษัตริย์อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ ที่เราสรุปได้แล้วว่า รัชกาลที่สิบนั้นท่านมีวิธีคิด ที่นอกกรอบตลอด ไม่ใช่นอกกรอบธรรมดานอกกฎหมายด้วย ดังนั้นการเมืองไทยจะ อะไรจะเกิดก็เกิดได้ทั้งนั้นครับ อาจจะมีนายก พระราชทานมาเฉยๆเลยก็ได้ครับ โดยชนิดที่ จับหัวจับหาง ไม่ให้มันน่าเกลียดจนเกินไปสภาก็อยู่แต่นายกมาใหม่แต่ไม่ใช่อายุก็ได้ครับ ถ้าใครจะบอก จะได้ได้ยังไงมันผิดรัฐธรรมนูญ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวหาจนได้แหละประเทศนี้ เพราะประเทศนี้อำนาจไม่ได้อยู่ที่กฎหมายอำนาจไม่ได้อยู่ที่ประชาชนแต่อำนาจอยู่ที่กษัตริย์ ดังนั้น การวิเคราะห์สถานการณ์ในรายการเกาะติดคิดทันข่าวจึงจำเป็นที่จะต้องมองระบบให้ชัด และพอแล้วก็จะต้องมอง เอ่อ สายสนกลในของเรื่อง คุณกิติพงศ์กิติยารักษ์ คนคนนี้ เป็น คนสนิทของพระองค์ภาครับ คุณกิติพงษ์นี้เป็นอดีต ปลัดกระทรวงยุติธรรม เมื่อเกษียณอายุแล้ว ก็มารับใช้ใกล้ชิดพระองค์ภา ในวังนั้นเขาต้องการจะ โปรโมทพระองค์ภานั้น ให้มีฐานะ สูงขึ้นไปในทางสากล แล้วก็ทำสำเร็จจนกระทั่ง ได้รับเป็นทูตพิเศษของ องค์การสหประชาชาติก็จากคนคนนี้ครับ วันที่คุณกิติพงศ์ ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นศาสตราจารย์ พระองค์ภา ก็แสดงความใกล้ชิดได้มอบกระเช้าดอกไม้มาแสดงความยินดีนี่เป็นหลักฐานที่ผมให้ท่านดูก่อนนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสิบ พระองค์ภาประทานดอกไม้แสดงความยินดีแก่ผู้อำนวยการ ที ไอ เจ ผมจะให้ท่านดู ภาพ ที่เกี่ยวกับคุณกิติพงศ์ ในทุกอริยบทย่างก้าวของพระองค์ภาในต่างประเทศ คุณกิติพงศ์เกาะติดตลอด แล้วไม่ใช่คุณเกาะติดในเวลานี้เกาะติดตั้งแต่พระองค์ภา เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์คุณกิติพงศ์ก็เป็นอาจารย์ แล้วหลังจากได้เป็นปลัดกระทรวง ก็รับใช้งานเรื่องผลักดันให้พระองค์ภามีฐานะสูงขึ้น ในสหประชาชาติ รวมตลอดทั้ง ถ้าเราส่องไปที่พระองค์ภา พระองค์ ภาก็ มองได้ว่าเป็นแคนดิเดตสำคัญของ ผู้ที่จะสืบทอด ราชบัลลังก์ในฐานะรัชทายาท มีความเป็นไปได้ แต่ยังบอกไม่ได้เพราะว่านี่ยังไม่ได้มีการตั้งจริง แต่ว่ากฎหมายต่างๆมันออกมานานแล้ว ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วนู่น ตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมเป็นนายก ก็มีการเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญแก้ไขกฎมณเฑียรบาลที่จะให้ผู้หญิงขึ้นสืบราชบัลลังก์ได้ เพราะว่านั่นก็คือเหตุผลที่เรา รู้มาตั้งแต่อดีตว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการตระเตรียมเหล่านั้นต้องการที่จะให้สมเด็จพระเทพขึ้นมาเป็นตัวเลือกแต่แล้วมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นเอาละ มาถึงวันนี้ พระองค์ภา ได้ทิ้งฐานการจัดการ เรื่องต่างประเทศแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพระบารมีหมดไปนะครับ บารมีเรื่องต่างประเทศยังมีอยู่แต่ว่า รัชกาลที่สิบต้องการให้องค์ภามาเป็นทหาร แล้ววันนี้ก็เป็น เสนาธิการของกองบัญชาการถวายความจงรักภักดีที่ขึ้นตรงกับวัง ตัดทรงตัดทรงผมสั้นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ดังนั้น เกมการเมือง การเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย ภาพของพระองค์พา จึงเป็นภาพ ซ้อนอำนาจอยู่ ที่เราจะมองข้ามไม่ได้แต่หลายคนมองไม่เห็น แต่ผมก็พยายามจะเก็บรายละเอียดนี้มา วันนี้เงาของพระองค์พาคือคุณกิติพงศ์ ที่ลาออกจากปตท. ท่านจะเห็นภาพของความใกล้ชิดระหว่าง พระองค์พากับคุณกิติพงศ์นะครับที่ผมจะเซิร์ชให้ท่านเห็น ไปเรื่อยๆ การลาออกของคุณกิติพงศ์นั้น จากปตท.ไม่ให้เหตุผลอะไรเลยครับ บอก คุณกิติพงศ์ก็ไม่ไม่เสนอความเห็น จึงทำให้เกิด การสับสนในวงการข่าวมาก อย่างเช่นนี่บทความอันนี้นะครับ สับสนในทางการข่าวมาก ส่องปมกิติพงศ์พ้นปตท.ส่อมีเบื้องหลัง นะครับ กิติพงศ์มือปราบโกงปาล์มอินโดลาออกบอร์ดปตท.ฟ้าผ่า ทุกคนมองคุณกิติพงศ์แบบฉงนสนเท่ว่าเอ๊ะออกทำไม แล้วองค์กรปตท.นี่เป็นองค์กรใหญ่ การที่จะเปลี่ยนตัวประธานบอร์ดสำคัญสำคัญเนี่ย มันไม่ใช่ทำฉุบฉับฉุบฉับ ตรงนี้แหละครับที่ ผมส่องภาพให้เห็นกับความใกล้ชิด กับพระองค์พาในทุกอริยบถ ถือเรียกได้ว่าเป็นเงาของพระองค์พาเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้คุณกิติพงศ์ ยังมีข่าวลับๆออกมาตลอดระยะเวลาสองปี ทุกครั้งที่มีวิกฤตว่าจะเปลี่ยนตัวอายุธ ก็จะมีข่าวคุณกิติพงศ์ จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชทาน ตรงนี้เราจึงไม่สามารถ จะมองข้ามไปบอกว่า คุณกิติพงศ์ไม่มีอะไรโนเนมไม่ได้ครับ วันนี้การเตรียมการที่จะถ่ายอำนาจในเชิงโครงสร้างของระบบราชาธิปไตย มันจึงแตกต่างจากระบบประชาธิปไตยคือ หนึ่ง ตัวกษัตริย์หรือองค์รัชทายาทต่อไปจะเป็นใคร ถ้าเป็นพระองค์พา ซึ่งมี ก็มีโอกาสเป็นไปได้อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วว่าพระองค์พานั้นเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขสายกิติยากรเต็มๆวันนี้ราชวงศ์จักรีมีสองตระกูลอำนาจนะครับ หนึ่งมหิดล กับสองกิติยากรคือสายของสมเด็จพระราชินี ซึ่งพลังของสายกิติยากรนี่ แข็งแรงและเข้มแข็งมากและเขาถือว่าพระองค์พานั้นสืบทอดทายาทเลือดเนื้อเชื้อไขของแท้ ในสายของราชวงศ์จักรี ส่วน คุณนุ้ยนางนุ้ยนางก้อยทั้งหลาย เอ่อ ศรีรัตน์ ที่มีลูกเทียมังกรนั้น ว่ากันจริงๆแล้ว ถ้าในแวดวงของรั้วในรั้วในวังนี้เขาถือว่า คนที่มีราศีที่สุดที่สืบสายเลือด สายเจ้าได้เต็มๆนั้นคือองค์พา ดังนั้นการที่องค์พาได้เป็นทหาร เปลี่ยนบทบาทมาเป็นทหาร ทำตามใจพระราชบิดาทุกอย่างให้ตัดผมสั้นก็ตัด แล้วก็ทำปจว เอ่อ ไปโดดร่มสุนัยก็ไปจับโป๊ะแต่ต้องขออภัยนะครับไม่ได้ไปขัดขวางท่านแต่ว่า อยากจะเสนอว่าโลกสมัยใหม่อย่ามาโกหกกันในเรื่องต่างๆการที่ท่านจะไม่สามารถโดดร่มยังโดดร่มไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นกษัตริย์ไม่ไม่ได้ เป็นกษัตริย์ไม่ได้ไม่ใช่ครับเป็นได้ทั้งนั้นแหละ เอาละไม่เป็นไรเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจึงจับตามองว่า คุณกิตติพงศ์ จากบทบาทที่ผ่านมานะครับ สามารถ ที่จะอธิบายได้ว่าเป็นตัวตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และระบบก็เปิดให้คุณกิติพงศ์มาเป็นนายกได้ระบบอะไรเปิดให้ ระบบกษัตริย์เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ระบบรัฐธรรมนูญไม่ใช่กฎหมายรัฐธรรมนูญ และนี่คือ ลักษณะพิเศษ ของรัชกาลที่สิบในการกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีทางการเมืองของท่าน การมองปัญหาก็ต้องมองแกนอำนาจหลัก แกนอำนาจหลักคือ รัชกาลที่สิบเป็นแกนอำนาจหลัก แล้ววิธีการตัดสินใจของท่านเป็นอย่างไรเราจึงต้องเกาะติดเรื่องนี้ไงครับ นี่คือที่มาของสิ่งที่ผมเรียกว่า เราต้องแจ่มชัดต่อสิ่งที่เรียกว่ากษัตริย์อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ การวิเคราะห์อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์บนพื้นฐานนี้ ที่ไม่หลงไปกับระบบรัฐสภาหลงไปกับระบบกฎหมาย รัฐธรรมนูญต่างๆไม่ต้องหลงครับ ดูตรงนี้เป็นหลักก่อนแล้วกัน และวันนี้สถานการณ์ของอายุธ ก็ง่อนแง่นเต็มที จากการที่มัน ออกอากาศ บอกว่า ยิ่งไล่ก็จะยิ่งสู้ จะอยู่ครบเทอม เสนอให้มีการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจด้วยการเพิ่ม โรงรับจำนำ แล้วคุณโบณัฐฐาก็มาชมบอกโอ้ยทำไมเก่งจังเลยเนี่ยพูดมีเหตุผล ที่ที่เป็นข้อเสนอที่ดีมากเลยผมถึงบอกว่าวันนี้คุณโบไม่แจ่มชัดเรื่องนี้นะครับ ก็ ท่านก็ดูกันต่อไปก็แล้วกัน แต่ว่าส่วนของอายุธ ที่ผมบอกเนี่ย ตั้งเป้า อีกหกเดือนจะแก้หนี้สินเร่งด่วนสั่งเพิ่มโรงรับจำนำ <laughs> ผมบอกไอ้นี่มันบ้าแล้ว ภาวะการอย่างนี้เนี่ย ถ้ากษัตริย์ไม่สามารถเห็นความไร้ปัญญาของไอ้ยุทธนะ กษัตริย์ก็มีปัญหาเหมือนกัน มีปัญหาเรื่องการมอง ผมเชื่อว่าเบื้องบนนั้นมี มองอายุชัดเจนแล้วไม่มีปัญญา ดังนั้นโอกาสที่จะต้องมีนาย นาย โอกาสที่จะต้องเปลี่ยนตัวอายุธก็เป็นไปได้จากข่าวของคุณกิติพงศ์ แล้วสถานการณ์อื่นมันจะประดังเข้ามาแล้วครับ ประดังเข้ามา การชุมนุมของประชาชน ที่คุณ จตุพรกับคุณทนายนกเขา กลุ่มแกนนำพันธมิตรเก่า จะชุมนุมกันผมก็จะต้องดูสถานการณ์อีกวันที่ยี่สิบสี่ได้แค่ไหน ถ้ากระแสมวลชนขึ้น สามารถขับไล่ สร้างกระแสการขับไล่ ประยุทธ์ได้ ยืดเยื้อ สถานการณ์ก็จะขยับอีก การวิเคราะห์สถานการณ์เราไม่ได้บอกว่าวันพฤหัสนี้พฤหัสที่สิบเจ็ดขณะที่ผมพูดกับท่านนี้ทุกอย่างจะถูกต้องหมด สถานการณ์ในประเทศไทยนั้นมันขยับทีละจังหวะจังหวะครับ ไม่สามารถจะมองได้ข้ามเดือนนะครับ เรื่องของคุณกิติพงศ์ ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะถูก หรือจะผิดแต่ว่าจำเป็นที่เราต้องมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาเป็นแคนดิเดตเป็นไพ่ที่ซ่อนไว้ ในสถานการณ์ที่วิกฤตก็อาจจะจับอายุออกดังนั้น กลุ่มคุณจตุพรและกลุ่มการเคลื่อนไหว เขาก็มองว่าทำอย่างไงให้เกิด เงื่อนไขวิกฤต จนกระทั่งวังต้องเปลี่ยนใจ นี่การการเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ทำเพื่อให้ประยุทธ์เปลี่ยนใจแต่ทำให้วังเปลี่ยนใจแล้วถอดอายุธ ดังนั้นจะเปลี่ยนใจได้ก็ต้องสร้างเงื่อนไข แล้วนี่คือวิกฤตของประเทศไทยที่เป็นมาตลอด ที่ไม่สามารถจะใช้กติกาตามกฎหมาย ที่ ทุกคน เห็นหรือยอมรับได้ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปตาม อำนาจเบื้องบน หรือที่เราเรียกว่าอำนาจนอกระบบและนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Deep State นะครับ หรือรัฐพันลึกนั่นเอง อย่าลืมครับช่วยกด ไลค์ด้วยนะครับ